สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะครับผมก็จะได้พาอาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนอมาตามต่อกับเลขของคุณยายคำผงนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็ได้เข้าบ้านเลขที่คุณยายนะครับก็คือบ้านเลขที่ของคุณยายก็คือสามแปดเก้า ก็คือได้เข้าเก้าแปดนะครับผมได้เข้าสองตัวเนาะครับเนาะหลายคนก็อาจจะได้เบิ่งคลิปนะครับก็อาจจะได้อาโศกหมาน้ำกันนะครับงวดนี้ก็เลยได้พามาตามต่อนะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมซึ่งงวดนี้กับคุณยายก็ได้ฝันอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นฝันดีๆนะครับเนาะก็เลยได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาตามต่อนะครับงวดนี้คุณยายฝันว่าจังไดแน่นอนครับ
โอ้ย คุณยายฝันว่าได้ไปวัดว่าที่ไปจังหัน ก็เลยไปฮอดวัดก็เลยไปจังหันน้ำเพิ่น รับศีลรับพรแล้วก็เลยกินข้าวกินปลาน้ำเพิ่นแล้วก็เลย พายกระตาย่างกลับบ้านมา เลยมาพ้อผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ยืนอยู่ใส่ชุดไทย ก็เลยเอาบักม่วงให้ยายสามหน่วย ยายก็เลยแบมือรับเอา แล้วเอาใส่กระตา ใส่กระตา ย่างมาผู้เดียวมาฮอดบ้านแล้ว ยายก็ดีใจยายก็สิปาดบักม่วงกินนี่บาดเนี่ย ยายก็เลยมาปาดบักม่วง ว่าจะกินนั่นล่ะ เลยเห็นเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นล่ะยายก็เลยกินบักม่วง ก็เลยยายก็เลยสะเดิดตื่นขึ้นมา
ถือว่าเป็นเป็นฝันนะครับเนาะถือว่าเป็นฝันอ่ะสิแปลกนะครับเนาะคุณยายเนาะ
สันดอก เออ
เพราะว่าเห็นผู้เฒ่าบอกคุณยาย
จ้า
ผู้เฒ่าเพิ่นเอาบักม่วงมาให้ว่าซั่นติฮู้จักกันบ่ครับผู้เฒ่าที่เพิ่นเอามาให้นั่น
เออ บ่
บ่ฮู้จัก
บ่รู้จักกัน
โอ้เพิ่นเอาบักม่วงมาให้สามหน่วย
เขาใส่ชุดไทย
โอ้ใส่ชุดไทยพร้อมบ่คุณยาย
อืม
อ๋อบ่แม่นสิเป็นผีซะบ่เพิ่นมาให้โชคคุณยาย
จะก็บ่ฮู้แล้ว
มาฮอดบ้าน
ยาย เว้าความฝันยายก็ขนลุกอยู่เดียวนี่
อืมเพราะว่า ถือว่าเป็นฝันที่ที่แปลกเนาะที่
เออ
บ่เคยฝันมาก่อนเนาะคุณยายเนาะ
บ่บ่เคยฝัน
โอ้ เพิ่นมาให้พอสิปาดบักม่วงว่าติปาดบักม่วงแล้วเห็นเป็นสามตัวเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ก็คือ อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเนาะบาทนี้นะครับกสิมา
เออ
สรุปนะครับเนาะถ้าว่า ตัวเลขนะครับเนาะก็คือถ้าว่าบักม่วงนี่ก็ ผู้เฒ่าใส่สุดไทยมาให้นี่ถ้าว่าตีก็สิเป็นสามเนาะคุณยายเนาะ สิเป็นสามบักม่วงมือยิบเอานี่ก็คือสิเป็นห้า
อ่า
แต่ถ้าบาดนี้บักม่วงก็คือสิเป็นศูนย์เนาะคุณยายเนาะแม่นบ่คุณยาย
จ้า
ก็คือสิได้สาม ห้าศูนย์เนาะสำหรับเลขที่ว่าถ้าว่าแปลตามที่ว่าอ่าผู้เฒ่าใส่สุดไทยเนาะที่ว่าเพิ่นเอาบักม่วงให้ บัดพอกลับมาฮอดบ้าน กลับมาปาดก็เห็นเลขอีก ถ้าว่าเลขแล้วก็จะเป็นตามที่เห็นเนาะคุณยายก็คือ
เออ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ก็เป็นความฝันนะครับเนาะของคุณยาย ที่ว่าเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่านะครับเนาะที่ว่าเพิ่นได้ไปอาทำบุญแล้วนะครับหลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าก็ได้ย่างสิกลับบ้าน ก็มาพ้อผู้หญิงใส่ชุดไทยก็คือเอาบักม่วงมาให้ หลังจากนั้น กลับมาฮอดบ้านกับพ่อปาดบักม่วงก็เป็นตัวเลขนะครับเนาะก็เลย อ่าเอาความฝันของคุณยายนะครับที่คุณยายเพิ่นได้ฝันแล้วเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าผู้ใดอ่ารับชมแล้วหรือว่าเบิ่งแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สำหรับนะครับเลขอ่าสามตัวนะครับก็คือสามห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสั่งนูสีมาจับคู่ให้เป็นอ่าสองตัวนะครับก็คือ สามห้า สามศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งนะครับผมกะระวังไว้นำแน่สำหรับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับเนาะเพราะว่าอ่าเพื่ออ่ามันจะออกเป็นอ่า ตัวกลับนะครับก็คือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับเนาะก็ฝากท่านผู้ชมไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับผมไปรับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับ ช่องช่างนุพารวยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ช่างนุพารวยแล้วก็คุณยายคำผง สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ